สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องป้าเล็ก Channel เจอกันวันนี้ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้ก็อาจจะเป็นความหวังของหลายๆคนนะคะ หยิบโพสต์ของไรอัลกาจบัณฑิตมาฝาก เอฟ ซี แฟนคลับฝากแม่ๆนะคะ ลูกชายแห่งชาติ ไรอัลกาจบัณฑิตโพสต์ไว้อยู่ใน Facebook ไรอัลกาจบัณฑิต สิ่งที่อยู่ตรงหน้ามีค่ามากกว่าสิ่งที่ผ่านมาเสมอ แฮชแท็กไรอัลกาจบัณฑิตค่ะ ก็ขอขอบคุณโพสต์จาก Facebook น้องไรอัลกาจบัณฑิตนะคะ เอฟ ซี แฟนคลับแม่ๆ ท่านใดที่ยังไม่ได้ติดตามนะคะ ก็สามารถไปกดติดตาม Facebook ของน้องได้นะคะ ไรอัลกาจบัณฑิตและกาจบัณฑิตจำปาสินค่ะ เอฟ ซี น้องไรอัน เมื่อวานมีใครได้รับชมรายการไมค์หมดหนี้เสี่ยงโชคกันบ้างไหมคะ ตอนที่น้องไรอันร้องเพลง เพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้วิเศษ ถ้าใครยังไม่ได้ชมนะคะ ก็ไปหาชมย้อนหลังได้นะคะ หรือว่าเข้าไปที่เพจของไมค์หมดหนี้ก็ได้นะคะ ไปค้นหาฟังนะคะ เพลงนี้น้องไรอันร้อง ได้เพราะมากค่ะ แบบว่าฟังแล้วสุดยอดมากเลยค่ะ น้องร้องเพราะมากๆ ฟังนี่เคลิ้มเลยนะคะ ฟังหลายรอบมาก เพลงนี้น้องถ่ายทอดอารมณ์เพลงออกมาได้ดีมาก ร้องเพราะมากๆเลยนะคะ ขนาดกรรมการยังเคลิ้มเลยค่ะ แล้วก็เพลงที่ร้องกับน้องริโอก็สุดยอดมากเลยนะคะสำหรับเพลงแม่เนื้อทอง ทั้งสองคนก็ถ่ายทอดอารมณ์เพลงออกมาได้สุดยอดจริงๆค่ะ ไม่มีคำบรรยายจริงๆเลยนะคะสำหรับเสียงของน้องไรอันเนาะก็เพราะมากๆจริงๆค่ะ สุดยอดมากค่ะ ฟังแล้วฟังอีกนะคะ ฟังหลายรอบมากๆเลย เพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้วิเศษ เพราะว่ามันเป็นเพลงยุค เก้าสิบ นะคะ เราก็อยู่ในยุค เก้าสิบ อยู่แล้ว น้องหยิบมาร้องมาถ่ายทอดได้ดีมากๆ ชอบมากค่ะ